วันนี้เรามีไปเซอร์ไพรส์พี่กายรัชชานนท์กันเนาะ ดีค่ะ ขอร่วมทำบุญด้วยนะคะ
มาเลยมาเลย
ไม่ได้จะมาช่วยแจกนะจะมาเอาของกลับจะมาเอาของกลับ
อ๋อ
เข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถว
ไอ้น้องน้องไปต่อแถวจะเอาของก็ไปต่อแถว
ถามมารู้ได้มีอะไรกินถามมารู้ได้มีอะไรกิน
เนี่ยคนพวกนี้เป็นอย่างเงี้ย พี่กายพี่กาย
โทรศัพท์ผมอะ
เตรียมทำผมนะคะ พรุ่งนี้เรามีอัดเก็บฟุตหน่อย ทำสีอะไรคะก๊อฟ
ขาวขนมจีนนะ
ทำอะไรอะก๊อฟ ใช้งานผิดวิธีเปล่า
ไอ้เหี้ยมันตัดได้น้อยวะ
ใช้งานผิดวิธีเปล่าลองอีกด้านนึงก่อน เออลองพลิกอีกด้านนึงก่อนไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก
ปกติกว่าตารางเมตรละห้าร้อยห้าสิบนะเอาปูกระเบื้องเลยอ่ะ มีทั้งร้านคิดหมื่นสี่พอ
ค่ากวาดผมเนี่ยนะอ่ะงั้นถ้าทำสีวันนี้คิดเท่าไหร่ดี
สองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่พี่
ห้องเรามีโปสเตอร์ไอ้ไอ้กายติดไว้ในห้องนอนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่พี่พรุ่งนี้ผมผมจะให้กายราชาดับเลย
พี่แล้วน้องชายพี่บ้าดาราไหมพี่
มันมีโปสเตอร์มา
เปิดเตอร์เหมือนสมัยแบบ
กกสีผมด้วยนะ
สองคนนี้เขาบอกว่าทำสีผมเมื่อไปตอนไปต้อนรับรถใหม่พี่กายนะ อ๋อพี่คิงก็ด้วยดิพรุ่งนี้พี่คิงมาทำสีว่ามึงบ้าบ้าดารา
โอ้โหสดสดร้อนๆเลย สดสดร้อนๆแล้วไปเลยผมว่าโปสเตอร์พี่น่าจะเยอะกว่าผมแล้ว
โอ้โหพรุ่งนี้แค่มีถ่ายฟุตแต่ทำกันขนาดนี้ โอ้โห ตายแล้วดูสภาพช่างช่างไม่ไหวแล้ว
แล้วแต่ไอ้งอกนี่จะได้ย้อมปิดไหมเนี่ย
ไหนพี่มีงอกด้วยเหรอโอ้นี่อายุเท่าไหร่แล้วทำไมงอกเยอะจังอะ
มึงทำอะไรเนี่ย
โอ้โหอยู่นิ่งๆเลยพี่
โอ้โห เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ไม่อาบน้ำอีกเหรอ
วัด เฮ้ยพริกยังติดฟันอยู่เลยมึงยังไม่แปรงฟันเลยเนี่ย
แปรงแล้วจะออกแล้ว ใส่เสื้อ
อยู่ไหน
ไม่ยัง
อาบแล้ว
อาบแล้วเสียงค่อยๆไม่ไม่ได้อาบชัวร์
กินข้าววันเดียวก็ออกแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องกินข้าวเขามีเลี้ยง
มีเลี้ยงโฟร์ซีซั่น
เขามีข้าวกล่องฟูจิเลี้ยงไม่ต้องกิน
มานี่แล้วรอคนเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไป
อ่าอ่าโอเค โอเค
คนให้เสร็จก่อน
ต่ำดีว่าไม่เอาลากไฟ
ตลก
มันแก่
ไม่แก่เนี่ยหล่อเลยอ่ะ
ไม่มีสิทธิ์ให้เอาออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
รำคาญลากไฟอ่ะ
พี่ได้ตัดอาทิตย์หน้าอีกรอบไง
อ่าบอกว่าอย่าเอาสั้นมาก
แล้วก็ให้เอาแต่ลากไซจะ
ลากไซให้เอาลากไซออกไอ้ตรงที่เอาออก
อันนี้มันหนาจะไม่เอาออกเหรอ
ไม่ใช่ดูเอาความเหมาะสมดิ
เอาก็ให้หนูทำงานดิ
มึงก็ถ่ายจังเลย
วันนี้เรามีไปเซอร์ไพรส์พี่กายรัชชานนท์กันเนาะฮารุซื้ออะไรให้
อาร์ จี
อาร์ จี ปีอะไรคะ
สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าเดี๋ยวเราจะออกไปกันนะ
สีจ้าบมาก
เราจะไปแจกของกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีแอบเซอร์ไพรส์เล็กๆซึ่งพี่กายตอนนี้ยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวไปดูหน้าคนที่ไม่รู้ตัวแล้วโดนเซอร์ไพรส์กันนะคะไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งทำสีทุกคนเสร็จนี่เตรียมพร้อมแล้ว พร้อมพร้อมออกไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ นี่นี่เขาเซอร์ไพรส์กันด้วย อาร์ จี อาร์ จี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ สวยมากสวยสุดๆไปเลยซึ่งพี่กายยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่านี่คือรถของเขาเองอันนี้ที่เราเอาก่อนนะ เอามาก่อนเพราะว่าคันนี้มันสวยไงดูสิเราไปดูน้องส้มกันรถน้องแฮมนะคะสวยงามมากเดินผ่านกล้องอีกแล้วขอเข้ากล้องนิดนึงเหรอคันนี้อะคะคันนี้ว่าไงคะ ทำไมแฟดมันเป็นอย่างนั้นอะทำไมสั้นอย่างนั้นอะ
คือผมน้ำหนักเยอะครับตั้งแต่มีความรัก
อ้าวมีความรักเหรอ
มีครับความรักที่ใดมีรักที่นั่นมีถูกรักคืนคมรักผมชั่วนิรันดร์
มือก็เทา
อ๋อวันนี้มันเป็นธีมที่เราไม่อ่านรายกลุ่มนะทุกคนเขาใส่สีอะไรกันหมดสีดำกันหมดนะคะสีดำกันหมดนะนี่นี่สีดำกันหมดนะอันนี้คือเรากลัวไม่เด่นในกล้องใช่ป่ะเนี่ยใช่ไหมความจริงมึงกลัวไม่เด่นใน
ไม่ใส่ไม่ใส่สบาย
มึงกลัวไม่เด่นในกล้องใช่ป่ะ
เสื้อตัวนี้ใส่สบาย
อ๋อสวยจริงสวยจริงเสื้อฮาวายเนโคนะคะ
ใช่
Necromancers นะคะนี่
สวยใส่สบาย
อ่า
นุ่มมาก
รอแจกครับพี่เมื่อกี้เขาไลน์มา
แล้วเราต้องไปแจกไหม
แล้วแต่เขาบอกว่าแต่ใจจริงเขาก็อยากให้เราไปเพราะเขาแจ้งพี่กายว่าเรามาเพื่อมาช่วยเขาแจกของ
อีกห้านาทีแล้วกันครับก็เนี่ยสี่โมงหมด
ได้ครับ ได้ครับ
เฮ้ยห้าโมงแล้วดิ
นี่นะคะคนหล่อของกลุ่มเรา
ก็ถ้าเขาเริ่มแจกแล้วเราก็
ได้ครับ
ตอนเนี้ยคนทางบ้านเขาอยากถามว่าร็อกเกอร์เนี่ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คนที่สวยๆเนี่ยชื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนทางบ้านถามว่า
นี่น้อง
ไอ้เบนซ์พี่
มี เฮ้ยตอนนี้มีตำแหน่งขี่สองตำแหน่งว่างว่ะ
ทำไมอ่ะมีใครอ่ะ
มีพี่คิงพี่คิงมานี่ก็ว่าง
อุ้ยเขาบอกว่าเขาไม่ยอมขี่พี่คิงอ่ะ
เอ้ย
โอ้เขาไม่อยากขี่
ทำไมอ่ะ
ให้พี่เปิ้ลขี่แหละพี่เปิ้ลหล่อกว่าอยู่แล้วไง
เฮ้ยไม่
พี่เปิ้ลขี่อยู่แล้ว
ไม่ติดหงอกมาด้วยอ่ะไม่ติดหงอกมาด้วยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
พี่แล้วนี่ไม่ได้เตรียมนะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมอ่ะ
ก็เนี่ยเลียวเลียวอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดออกให้เดี๋ยวโอ้ยจะซูมด้วยโอ
อ่าเลียวเลียวอย่างเงี้ยแห้ละ
เร็วจริงๆเร็วจริงๆ
เร็วหรือเร็วนี่นะคะชายหนุ่มที่กำลังจะขี่รถ
พี่คิงข้างหน้านู้นเลย
รถพี่กายรัชชานนท์นะคะ
จริงสวัสดีพี่
วันนี้ไปเซอร์ไพรส์แฟนเขาซื้อให้
อ่าโอ้ สวยเฉียบมากสวยมาก นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะพี่กำลังแจกของกันนะ ฮารุกำลังแจกของนะคะทันฝนไหมนะทันฝนไหมนะ ฝนมาแล้วด้วย
คนเยอะแยะเนี่ยจริงไม่มาก็ได้เนี่ย
พี่เป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้เขาอยากได้ปะพี่จะไม่ มาได้ไงพี่ทริปแรกที่พี่ที่พี่กายอะขี่กับเรานะคะ คนนี้นะคะคือเป็นคนให้ยืมรถขี่แล้วเขาติดใจมากเขาเลยอยากได้ อาร์ จี แต่ตัวเองไม่ยอมขี่มา
ฝนตกมั้ง
สวัสดีค่ะ ขอร่วมทำบุญด้วยนะคะ
มาเลยมาเลย ผมก็นึกว่าจะมาคนเดียว ตอนแรกเห็นสาวบอกว่าเออเดี๋ยวพี่เขาขอมาด้วยมาสิได้ยินเสียงรถแล้วเฮ้ยไม่คนเดียวแล้วนี่หว่า
ไม่ได้มาไม่ได้จะมาช่วยแจกนะจะมาเอาของกลับจะมาเอาของกลับ
เข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถว
เฮ้ยน้องน้องไปต่อแถวจะเอาของก็ไปต่อแถว
ถามมารู้ได้มีอะไรกินมั้งถามมารู้ได้มีอะไรกินมั้ง
เนี่ยคนพวกนี้เป็นอย่างเงี้ย
น้องน้องน้องไปต่อแถวเลยจะเอาของอ่ะ
พี่กายกับพี่ฮารุแฟมิลี่มาแจกข้าวของอาหารแห้งนะครับผ่านมาเข้ามารับฟรีได้เลยนะครับพี่ใครที่ผ่านมาทางนี้ เน่เน่
เดี๋ยวคุยกับพี่กายกันนะคะเดี๋ยวคุยกับพี่กาย
พี่กายน้องเหรอทำคอนเทนต์รถในฝันอยากได้รถอะไรครับพี่
มันก็ต้องรถไกลแล้วแหละ
จริงเหรอ
พี่มีในใจไหม
เข้าตอนนี้เลยนะสีเฮียอะไรก็ได้ที่แม่งสตาร์ทได้อะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวกูค่อยไปทำเอง
ฝันของพี่กายคือรถไกลนะครับ
รถไกลครับ
อาร์ จี เท่านั้น
ต้อง อาร์ จี เท่านั้นเลยนะแล้วจะจับตอนไหนเนี่ย อาร์ จี ได้ไปด้วยกันเดี๋ยวเผื่อได้ขี่ขึ้นไปพร้อมกันเลยพี่อีกวัน
สีอะไรอ่ะ
อาร์ จี ก็เดี๋ยวพี่ฮารุซื้อเลยพรุ่งนี้
พูดรถพี่หน่อยพี่ แล้วก็พี่พี่เป้ต้องไปบอกฮารุ
พี่ทำอะไรวะ
ให้เขาเป็นคนมอบดีกว่าพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จอ่ะแล้วเดี๋ยว
วินไปกระซิบบอก
กายมาถ่ายรูปคู่ไม่ไม่เขาจะถ่ายรูปคู่เราอยู่แล้วพี่แบบถ่ายถ่ายแก๊งอ่ะ
ใช่แต่พี่
ให้ให้ฮารุเขาเดินมาบอก
อย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์กว่ากายเดี๋ยวมาถ่ายไม่เผื่อว่ารายการเขาก็จะเซอร์ไพรส์ไงต้องถามเขาด้วย
ถ่ายรูปกลุ่ม
ได้ได้
พี่เบิ้ลรถพี่เบิ้ลออกรถใหม่
ปีนี้เปิดว่า
พี่กายพี่กาย
ว่า
เฮ้ยจริง
ดีใจไหม
จริงหรือเปล่าลองสตาร์ทดูก่อน
สตาร์ทยังไงวะ
ไอ้มือสั่นมือสั่นไม่เอาลุก โอ้ย หอมแก้มสักทีหอมแก้มสักทีโอ้
คนทำดีได้ดี ยินดีด้วยพี่ ยินดีด้วยพี่ยินดีด้วยพี่ ไปไปไป
เมื่อกี้สัมภาษณ์เรื่องรถในฝันไป
พี่ลบคลิปเลยนะ
แป๊บเดียวเอง
เหมือนฝัน
พี่รู้ครับ รถรถรถที่เขาจะมาสไลด์เช่าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเขามาสไลด์กลับกี่โมง
ได้พี่
กี่โมง
จะขี่กลับ ไม่รู้แล้วมอไซค์มันกุญแจมันอยู่นี่แหละ
ของแจของแจคือเจ้าของ
เอาเองไป
ถ้าขี่กลับได้ให้รถ power เขากลับเลยนะ
อ๋อสไลด์มาสไลด์ ได้เขาไปทางเดียวกันอยู่แล้ว
อ่าขี่ครับ
วินวินตอนนี้หมดเลยเนี่ย สั่นมากสั่นมาก
หน่อยครับพี่
เรื่องเนี่ยเหรอเรื่องอะไรมา โอ้ ครับมา
พี่ทุกคนเลยครับพี่เข้าเลยผมใส่ให้พี่เข้าเข้าเลยครับ
เซ็นกันสดๆเลยนะครับ
มือสั่นยังไม่หายสั่นเลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากอ่ะ
มือสั่นจริง
เหมือนลูกตอนได้โคคาร์ทอ่ะสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ตะกี้สั่นมากสตาร์ทไม่เป็นอ่ะ หาที่เสียบกุญแจ ตะกี้ที่
พี่เปิ้ลขับมา
ไม่เนียนไม่เนียน
เออไม่แล้วมันมากันเยอะๆมันไม่ได้สังเกตเลยไง
เฮ้ยไม่ทันสังเกต <laughs> มือสั่นแบบโห น่ารักอ่ะ
ใช่เลย จบเลย ไม่บอกอะไรแล้ว
จริงปะเนี่ย <laughs> ดูหน้า
พ่อลองก่อน
นะคะกลับแล้วกลับแล้วเรามาเซอร์ไพรส์เขาแค่นี้แล้วเรากลับไปทำงานต่อ เราไปทำงานต่อมันออกมาเล่นน้ำฝนว่างอ่ะ ทุกคนแยกย้ายกันแล้ว มาเพื่อคอนเทนต์นี้เลยโดยเฉพาะ บ๊ายบายอุ้ยเจอกันนะ